สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนไปซื้อของที่ supermarket ด้วยกันนะคะ supermarket นี้ก็เป็น supermarket ใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเดินไปนะคะทุกคน เดินไปเนี่ยเราก็ชมบรรยากาศรอบๆไปด้วยนะคะ ข้างหน้านะคะที่บูธเขียวๆนี่นะคะ เขาก็มาขายพืชผักปลอดสารพิษกันนะคะ หน้าตาบูธขายผักที่นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ร้านค้านะคะ เขาก็จะกั้นเชือกไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันโรคโควิด-19 นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะแปะป้ายไว้นะคะ รอบๆร้านของเขานะคะ ไปค่ะทุกคนเดินต่อค่ะ
A few moments later.
เย้ ถึงแล้วนะคะทุกคน เอ๊ะ อะไรอ่ะ มีหมานะคะ มานอนหน้าซูเปอร์เหมือนที่เซเว่นบ้านเราเลยนะคะ แต่ที่นี่นะคะ หมาก็จะมีเจ้าของทุกตัวนะคะ ดูจากผ้าที่เขาปูให้หมานอนแล้ว เจ้าของก็น่าจะเข้าไปซื้อของในซูเปอร์นี่แหละค่ะ เราก็ตามคุณพี่เข้าไปเลยนะคะ เข้ามาก็หยิบอุปกรณ์นะคะ รถเข็นทรงพลังของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ฆ่าเชื้อค่ะ ไปค่ะ ลุยค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีโซนต้นไม้ดอกไม้เล็กๆนะคะ ให้ซื้อกลับบ้านนะคะ เรามาดูโซนแรกนะคะ โซนแรกเป็นโซนผัก ผักที่นี่นะคะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็มีหลากหลาย ส่วนใหญ่ผักที่นี่จะปลูกได้ทางภาคใต้ของประเทศนี้นะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นผักนำเข้านะคะ ซึ่งราคามันก็จะสูงขึ้นนิดนึงผลไม้ที่นี่นะคะ ก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแอปเปิลลูกพลัมลูกพีช หรือว่าส้มประมาณนี้นะคะเมลอนหรือสับปะรดหรือผลไม้อื่นๆก็มีค่ะ ส่วนในโซนของกินของใช้ของที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายเหมือนที่บ้านเราเลยล่ะค่ะมาดูที่โซนถัดไปนะคะ โซนนี้นี่อาจจะแปลกตาสำหรับคนที่อยู่ประเทศอื่นๆหน่อยนะคะ เป็นโซนที่ขายบากาเย่าโดยเฉพาะเลยค่ะ บากาเย่าที่นี่ก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่หลากหลายราคานะคะ จัดเป็นโซนใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หลายคนคงสงสัยว่าบากาเย่าเนี่ยคืออะไร บากาเย่ามันก็คือปลาดองเกลือของโปรตุเกสนะคะ เป็นอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อมากๆเลยล่ะค่ะกุ้งหอยปูปลานะคะ สัตว์น้ำเนี่ยก็มีให้เลือกซื้อมากมายเลยล่ะค่ะ โซนถัดไปนะคะ เป็นโซนที่ขายเนื้อกันบ้างนะคะ ที่นี่นะคะ เวลาที่เราจะซื้อของที่หน้าตู้นะคะ เขาก็จะมีบัตรคิวนะคะ ให้กดก็คือ ดึงอันนี้ไปนะคะ ก็จะมีเลขคิวนะคะ เสร็จแล้วก็มายืนรอหน้าตู้นะคะ รอสั่งซื้อกับพนักงานค่ะ หรือถ้าใครนะคะที่ถูกใจเนื้อที่เขาจัดเป็นแพ็คๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็หยิบไปได้เลยค่ะ โซนต่อไปที่ใหญ่ไม่แพ้กันนะคะ ก็เป็นโซนที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นมนะคะ พวกเนย พวกโยเกิร์ต ชีส อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จัดเป็นโซนใหญ่ๆ ใส่ตู้เยอะๆ แบบนี้นะคะ ที่นี่นะคะมีให้เลือกหลายราคานะคะ หลายขนาด หลายประเภทตามใจชอบเลยค่ะ หลายๆคนนะคะก็สงสัยแล้วก็ถามเข้ามาค่ะว่าราคาของที่โปรตุเกสเนี่ยราคาเท่าไหร่กี่บาท แพงหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างสินค้าแล้วก็ราคานะคะ เราจะแปลงเป็นเงินไทยให้ด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เป็นไงกันบ้างคะราคาสินค้านะคะ ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ใครจะมาที่นี่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะต้องซื้อของแพงๆนะคะ บางอย่างเนี่ยถูกกว่าเมืองไทยด้วยซ้ำนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ